ได้แน่ๆเลย
มาเล่นกันได้ไหม
ฝรั่งอีกเดี๋ยวคิดอะไรออกแล้ว
หนูอิ่มไหมยังคะ
Happy birthday to you.
ให้หนูเหรอ
Happy birthday to you ลองลองเร็ว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเคขอให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของเราตลอดไปนะครับ
ป๊าป๊าไม่เห็นไม่เห็นมีรูปไม่เห็นมีรูป
เดี๋ยวจุ๊บหน่อย
ไม่เห็นไม่เห็นมีไม่เห็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่เห็น นะครับมาม่าไม่เห็นมีรูปเลยว่ามาม่า
ที่รัก
มานี่ฮะ
เขามีของขวัญจะให้ นี่
โอ๊ยมันคืออะไร
ลองแกะดูครับแกะตรงนี้ ลองแกะดู
มันคืออะไรอ่ะ มีไหม
แกะมาขาดแกะตรงนี้
เต็งเสื้อเขาจริงเหรอ
ได้
มันคืออะไรดิ เอามาแบบดีๆแบบนุ่มเนอะ
เต็งเสื้อเขาทำไมอ่ะ
เอาอยากอยากได้อะ
ก็รู้ว่าอยากได้แต่ไม่คิดว่าจะซื้อให้ ซื้อของคาริโอเลยเหรอ
ชอบไหมตัวเองบอกว่าอยากได้คาซิโอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
ได้ที่ใส่ดินสอ
มาม่าเป็นคนที่ดีแล้วป๊าป๊าเป็นคนที่ดีมาก
ใช่ครับ
แต่มันของหนู
ยกไหมยกไหม อืม
โอเค